สวัสดีค่ะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับVARAมาเล่าค่ะ ในการเปิดไพ่คราวนี้นะคะ จะเป็นคำทำนายประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ชาววันเสาร์คะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ในเรื่องของการงานของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในปักษ์นี้เนี่ยจะมีเงินมีทองอุดมสมบูรณ์นะคะ เรียกได้ว่ามีสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ มีเงินก้นถุงก้นถังหรือว่ามรดกตกทอดจากสิ่งที่คุณคิดไม่ถึงเนี่ยเข้ามานะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นเงินคืนภาษีก็ได้นะคะ หรือว่าโบนัสนะคะ หรือว่าเงินรางวัลต่างๆที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ คุณจะได้รับในปักนี้แสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยการงานของคุณเหมือนจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็ ในทีมเนี่ยค่อนข้างจะประสานงานกันได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของซีเนียร์นะคะของทีมหรือว่าในบริวารของเรานะคะ ถ้าเกิดคุณมีลูกน้องแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณวันเสาร์น่าจะกอบโกยความสุขได้ดีนะคะ พร้อมทั้งมีเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ ยินดีด้วยจริงๆค่ะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจก็เช่นกันนะคะ อาจจะได้รับ เงินที่เอ่อ คาดไม่ถึงนะคะ หรือว่าได้มรดกจากใครๆที่เขาแบ่งให้ หรือว่าเป็นการแบ่งหุ้นแบ่งแชร์อะไรอย่างเงี้ยก็ดีเช่นเดียวกันค่ะในส่วนของความรักนั้นก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะคะ ชาววันเสาร์ได้ไพ่ The World นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นไพ่ที่ positive มากๆอีกใบหนึ่งเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณโสดอยู่จะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารนะคะ กับคนที่คุณหมายปองนะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้เนี่ยมันดีมากๆสำหรับในเรื่องการสื่อสาร คือจะมีโอกาสได้ชิดแชทเรียนรู้พูดคุยกันนะคะ ถ้าใครยังโสดอยู่ช่วงนี้แล้วเอ่อไม่ได้รังเกียจการหาคู่ผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ วลาแนะนำให้โหลดทุกแอปที่มีเลยนะคะ ที่เป็น dating app นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสเจอกับชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าความรักที่เกิดขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีหรือว่าการสื่อสารเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็จะดีค่ะ คุณจะรู้สึก fulfill นะคะ รู้สึกเต็มอิ่ม รู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกอยู่ในมือคุณนะคะ เพราะว่าเหมือนกับคุณจะรู้สึก ดีใจแล้วก็ตระหนักได้ว่าคู่ที่คุณมีเนี่ยเหมาะสมกับคุณมากเหลือเกินนะคะ เหมือนคุณคิดเห็นอะไรก็เป็นไปในทางเดียวกันนะคะ พูดคุยกันแบบชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ตลอดเลยนะคะ ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขมากๆนะคะ สำหรับในเรื่องของความรัก มีโอกาสสมหวังค่ะ โอเค ไพ่ใบสรุปนะคะ ได้ไพ่ The Chariot ถึงแม้ว่าคุณจะมีความสุขในเรื่องของการงานนะคะ ได้เงินมาโดยไม่คาดฝันนะคะ หรือว่ามีความรักที่อุดมสมบูรณ์และรู้สึก fulfill มากก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังต้องสู้ต่อไปค่ะ เพราะว่าคุณเป็นยอดนักสู้อยู่แล้วนะคะ คนวันเสาร์ เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีงานนะคะ มาให้คุณสะสางค่อนข้างเยอะเลยนะคะ คุณอาจจะต้อง aggressive นิดนึงนะคะ ไม่สามารถที่จะขี้เกียจหรือว่าทำตัวนิ่งๆเอื่อยๆเหมือนคนที่เกิดวันอื่นได้นะคะ ในช่วงนี้งานจะไหลมาเทมาให้คุณแก้ปัญหาอย่างไม่จบสิ้นนะคะ แต่ข้อน่ายินดีแล้วก็เป็นข้อดีเลยที่คุณต้องรีบทำก็คือว่าแม้ว่างานจะหนักแค่ไหนนะคะ ก็ไม่เหนือบ่ากว่าแรง คุณจะสามารถทำมันได้ดี แล้วก็สำเร็จในทุกอันนะคะ ซึ่งทำให้ผลงานเนี่ยเป็นที่ประจักษ์กับเพื่อนร่วมงานแล้วก็เจ้านายเป็นอย่างมากนะคะ ทางดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าลำบากหน่อยก็ต้องอดทนค่ะ เพราะว่าความดีความชอบกำลังจะมาหาคุณในไม่ช้านี้แล้วนะคะสำหรับคำแนะนำนะคะของคนวันเสาร์ในปักนี้นะคะ ได้เป็นรูปของ ป้ายบอกทางนะคะ ซึ่งมีหันซ้ายหันขวามากมายนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าในช่วงนี้เนี่ยมันจะมี opportunity ต่างๆ หลายๆอย่างเข้ามาให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ ซึ่งคุณก็จะค่อนข้างที่จะรักพี่เสียดายน้องอะ่ะ เหมือนกับว่าอันนั้นก็ดี อันนี้ก็ใช่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบไม่ค่อยเคลียร์กับตัวเองนิดนึงว่า เอ๊ะ เราต้องการที่จะไปยังไงกันแน่นะคะ เพราะว่าไปทางไหนก็ดีหมดเลยนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็สัมพันธ์กับไพ่ The Chariot เมื่อกี้ด้วยนะคะ แปลว่าอะไรได้อีกอย่างหนึ่งรู้ไหมคะ แปลว่าช่วงนี้คุณจะงานเยอะมากนะคะ งานจะมาจากทางทุกทิศทางเลย ไม่ว่าจะมาจากทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังนะคะ คุณก็จะต้องทำมันต่อไปค่ะ เพราะว่าความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแล้ว ขอให้ใช้ปักนี้อย่างมีความสุขที่สุดนะคะ คนวันเสาร์ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้วราด้วยนะคะ หรือตามไป Subscribe เอ่อ กดไลค์ที่เพจวรามาเล่า หรือว่า Twitter ในชื่อเดียวกันก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ปักหน้านะ บ๊ายบาย